สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ในการอัปเดต Black Desert Online นะครับวันที่ เจ็ด กรกฎาคมและบอกก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยมีการแก้ไขอะไรมากพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่เซิร์ฟซีซั่นเปิดไปในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มาพร้อมคอแซเนาะปรากฏว่า <laughs> อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันก็คือบั๊กมันเยอะมากนะครับวันนี้เขาก็มาแก้บั๊กซึ่งแก้ไปหลายอย่างมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่ามีแก้อะไรบ้างนะเนื้อหานะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นสัตว์ที่เราไปตีเราจะได้ฉายานั่นเองนะครับก็มีมาเพิ่มอีกแล้วนะรอบนี้มาสามตัวนะครับมีหมีไฮยีน่าแล้วก็ลามะเนาะใครสนใจนะครับอยากเก็บฉายาก็ลองไปตามหากันได้นะโอเคมาที่ซีซั่นฤดูร้อนนะครับอันนี้อย่างที่บอกเลยว่ามีการแก้ไขเยอะมากเดี๋ยวเราลองมาไล่กันว่ามีแก้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือมีการแก้ไขเกี่ยวกับ quest หลักที่ปรับให้เรียบง่ายขึ้นหรือว่าการ skip quest นั่นเอง หนึ่งก็คือปรับเปลี่ยนให้ตัวละครซีซั่นนะครับสามารถดำเนิน quest หลักที่ปรับให้เรียบง่ายขึ้นได้นะครับจากที่เคยสามารถดำเนินได้ตระกูลละแค่หนึ่งครั้งใช่ไหมคือถ้าเคยทำไปแล้วตัวหนึ่งอะสร้างอีกตัวหนึ่งมาเป็นตัวซีซั่นเนี่ยมัน skip quest ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าตัวละครทั่วไปนะครับ skip quest ไม่ได้นะ skip ได้เนี่ยเฉพาะตัวละครซีซั่นเท่านั้นนะครับแล้วก็มีปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับการเริ่ม quest หลักบาเลนเซียจากที่เดิมเนี่ยต้องสำเร็จบันทึกสารของผู้ค้าบทที่สิบเอ็ดก่อนก็คือเวลห้าสิบแปดใช่ไหมเปลี่ยนเป็นสำเร็จบันทึกสารของผู้ค้าบทที่แปดก็พอแล้วนะครับก็คือเวลห้าสิบหกนั่นเองทีนี้วิธีการดำเนิน quest ของการ skip quest เนี่ยเขาก็เปลี่ยนด้วยนะครับจากเดิมคือต้องใช้ไอเทมบันทึกสารของผู้ค้าเปลี่ยนเป็นการรับแล้วก็สำเร็จ quest ผ่านภูตดำได้เลยนะครับส่วนบันทึกสารของผู้ค้าของคนที่ยังมีอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็จะถูกลบออกไปทั้งหมดเนาะสามารถไปทำผ่านภูตดำได้เลยนะครับแม้ว่าวิธีการดำเนิน skip quest เนี่ยจะเปลี่ยนมาให้คุยกับภูตดำแทนแต่ว่าการบรรลุเงื่อนไข quest เนี่ยยังเป็นเลเวลตามเดิมเลยนะครับคือให้ยึดตามบันทึกสารของผู้ค้าได้เลยนะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะในส่วนนั้นนะครับส่วนของบัตรผ่านซีซั่นนะครับสำหรับใครที่ skip quest เนี่ยแบบเดิมเนี่ยก็คือเราต้องมาสนทนากับภูตดำใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคือมาสนทนากับภูตดำเพื่อสำเร็จบัตรผ่านซีซั่นได้เลยนะ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับบางคนที่สำเร็จการ skip quest ทั้งหมดแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าไม่สามารถรับ quest บาง quest ได้หรือว่าการผ่านบัตรผ่านซีซั่นบางส่วนได้นะอันนี้เขาก็บอกว่าแก้แล้วนะครับใครที่ยังเจอปัญหาอาจจะลองแจ้ง support ไปได้นะ quest ต่อเนื่องที่รับไม่ได้นะครับก็เช่นช่างตีเหล็กในตำนานแล้วก็ผู้ร่วมทางลึกลับอันนี้น่าจะเป็น quest fairy เห็นหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาเหมือนกันว่ามันรับไม่ได้ตอนนี้ก็น่าจะรับได้ตามปกติแล้วนะครับสำหรับคนที่ skip quest อันนี้ก็มีการเพิ่มปริมาณไอเทมหินดำนารุด้วยนะครับทั้งอาวุธทั้งเกราะป้องกันเลยเขาบอกว่าจะเพิ่มให้เป็นสองเท่าเลยนะครับจากเดิมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอาวุธจะเป็นห้าร้อยเก้าสิบห้าก็เพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เกราะป้องกันเนี่ยมันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็เพิ่มเป็น สองพันสองร้อย เนาะทีนี้เนี่ยถ้าเพิ่มเป็นสองเท่าแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าถ้า skip quest หินนารุจะไม่พอใช้นะครับคนที่ทำ quest หลักที่ปรับให้เรียบง่ายขึ้นไปแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเขาบอกว่าจะมีผลปรับใช้ย้อนหลังกับนักผจญภัยที่ skip quest เสร็จไปแล้วด้วยเช่นกันนะแต่สำหรับคนที่ skip quest เสร็จไปแล้วจริงๆผมว่าน่าจะไปของทูบาร่ากันหมดแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้นะครับ คงไม่ได้ใช้นารุแล้วนะแล้วก็มีการแก้ไขปัญหานะครับท่าทางบางส่วนขณะทำ quest หลักที่ปรับให้เรียบง่ายขึ้นเนี่ยมันไม่ได้รับมานะครับก็ปรับให้มันได้รับตามปกติอย่างที่ควรจะได้เนาะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้ไม่ได้รับคัมภีร์สายหมอกแห่งวายุนะครับมันก็คือตัวคัมภีร์ที่ตัวซีซั่นใช้ในการกดเพิ่ม skill point นั่นเองนะเมื่อดำเนินการ skip quest หลังโอนย้ายเป็นตัวละครทั่วไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นกรณีที่ว่าเราสร้างเป็นตัวละครซีซั่นมาก่อนถูกไหมแล้วเราก็เลือก skip quest ใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บพอเรายัง skip quest ไม่หมดเนี่ยเราไปกดเปลี่ยนเป็นตัวละครทั่วไปก็คือใช้นาฬิกาจับเวลาพุคานั่นเองพอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าตัวละครนั้นเนี่ยเรากลายเป็นตัวละครทั่วไปและแต่ว่าเรายังได้คัมภีร์สายหมอกวายุอยู่เลยนะครับซึ่งตัวละครทั่วไปมันใช้ไม่ได้ มันใช้ได้เฉพาะตัวละครซีซั่นนะอันนี้เขาก็เลยปรับให้นะครับว่ามันจะไม่ได้เป็นรางวัลและสำหรับตัวละครที่ย้ายเป็นตัวละครทั่วไปแล้วมีการแก้บั๊กนะครับการได้รับกล่องอุปกรณ์ปลุกพลังทูบาร่าระดับเอกหลังสำเร็จ quest ปลุกพลังด้วยตัวละครทั่วไปอันนี้ก็เอาออกแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยใครที่มาเล่นตอนเซจนะครับจะพบว่ากล่องปลุกพลังทูบาร่าระดับเอกเนี่ยเราจะได้มาด้วยหลังทำ quest awake เสร็จซึ่งตอนเซจมาเนี่ยมันไม่มีเซิร์ฟซีซั่นนะครับผมก็ตอนนั้นก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมได้ของทูบาร่ามาใส่ไม่ได้นะครับในส่วนของ quest เริ่มต้นของการ skip quest ที่เราไปรับที่อารุสตินเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการปรับ ยู ไอ ด้วยนะครับอันนี้อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวลงไปข้างล่างเขาจะมีภาพให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะทีนี้ผู้เล่นที่มาทีหลังแล้วงงว่า skip quest คืออะไรเห็นแล้วแบบนี้น่าจะไม่งงแล้วเนาะอ่า ยู ไอ ก็คือประมาณนี้เราเลื่อนลงมาเจอเลยนะครับเลือก quest ทางเลือกจากเดิมเนี่ยคือคุยกับอารุสตินมันมีสอง quest ให้เลือกบางคนก็อาจจะงงถ้ากด R รัวๆเนี่ยมันข้ามไปเลยนะครับมันจะรับแบบปกติไปให้เลยนะถ้า skip quest เราต้องกดเลือกเองใช่ไหมมันเป็น quest ที่สองเนาะแต่ทีเนี้ยถ้ามันเป็น quest ทางเลือกขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือเราจะเลือกได้เลยว่าอ่ะจะเอาซ้ายหรือจะเอาขวานะครับฉะนั้นก็อย่าลืมอ่านก่อนแล้วกันนะถ้าเลือกไปทางซ้ายมันก็จะเป็น quest หลักตามปกตินะครับทำต่อไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเป็น quest ทางขวามันก็คือการ skip quest นั่นเองครับลงมาต่อนะครับเขาบอกว่าจะมีมอนพิเศษซุ่มซ่าม อัฟ อาร์ นะครับจะปรากฏตัวในอัตราที่ต่ำนะครับเมื่อกำจัด monster ในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นของพื้นที่ด้านล่างก็จะมีหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับมีนากาทะเลทรายบาชิมนะครับจันเซียวที่เทียมเหมืองแร่คุกฟิลาคูนะครับป่ามันชาวพาดิวโพลี่ทัชิล่านะครับดงหมาป่าแดงเซเลคานะครับคาดรีทัฟทากาฮาร์นาบันมิวม็อกพอร์ดี้โลนาลอนนะครับซีไคอาร์แล้วก็ทัมมารีด้วยคือที่ฟาร์มหลักๆก็ออกมาแทบจะหมดนะครับทีนี้เมื่อกำจัด อัฟ อาร์ ได้เนี่ยจะสามารถรับเป็นแร่ทูบาร่าแล้วก็หินฟอกได้นั่นเองนะครับอันนี้คือ drop แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับอันนี้สำคัญมากๆสามารถรับหินดำแห่งคลื่นน้ำเกาะแข็งที่สามารถบวกอุปกรณ์ทูบาร่าเนี่ยจากจัตวาเป็นเบญจะได้ในอัตราที่ต่ำนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยคุณจะได้หินดำแห่งคลื่นน้ำเกาะแข็งจากบัตรผ่านซีซั่นที่เวลหกสิบเอ็ดเนาะคุณก็จะได้รับตรงนั้นเนี่ยหนึ่งอันนะครับทีนี้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าในซีซั่นนี้มันคงจะได้แค่อันเดียวปรากฏว่าไม่ใช่นะครับถ้าคุณตี อัฟ อาร์ แล้วคุณโชคดีเนี่ยคุณอาจจะ drop หินดำแห่งคลื่นน้ำเกาะแข็งเพิ่มมาอีกก็ได้นะครับอาจจะอันสองอันสามอันคุณก็สามารถเอาไปบวกทูบาร่าได้อีกนะครับก็จัตวาขึ้นเป็นเบญจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง นี่ก็อยู่ที่ดวงแล้วนะครับ หน้าตา อาร์ อาร์ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> จำกันไว้นะครับ เห็นแล้วก็เข้าไปตีให้ไวนะ โอเค มาส่วนของอาชีพกันบ้างนะครับวอคิรี่นะครับ นินจาเซจมีแก้ไขนิดหน่อยเนาะ เรามาที่คอแซกันดีกว่านะครับ อ่านคอมเมนต์กันนิดนึงละกัน หลักๆเนี่ยมีทักษะลื่นกระแสน้ำที่เขาบอกว่ามันเป็นหัวใจหลักเนาะ ซึ่งเริ่มต้นจากที่เราเชือกแห่งมาริก้า ก็คือใช้เชือกไปก่อน แล้วก็ดึงสไลด์น้ำนั่นแหละ เขาบอกว่าระยะเวลา cooldown ของลื่นกระแสน้ำเนี่ยมันทำให้นักผจญภัยบางคนนะครับบอกว่ารู้สึกเหมือนแบบติดขัดเป็นช่วงๆอ่ะ ทีมงานก็เลยปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้นะครับ แม้ว่าจะอยู่ในระหว่างระยะเวลา cooldown นั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะสไลด์น้ำกันยิ่งกว่าเดิมอีกอะ <laughs> เออผมยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะครับ ใครลองแล้วก็มาคอมเมนต์ไว้ได้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาทักษะเนี่ยคอแซเยอะมากนะครับ ลองมาอ่านกันเองแล้วกัน ผมคงอ่านได้ไม่หมด ผมจะขอข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกัน มาดูเรื่องของ damage เนาะ มีการปรับ damage เพิ่มเติม บางอันก็ลดนะครับนิดหน่อย ส่วนของจินเนี่ยจะปรับ damage ลดลงนะครับ แล้วก็มีแข็งแกร่งอันนี้สืบทอดใช่ไหมปรับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนคลื่นโลเล ไอ วี นะครับ อันนี้เป็น skill ปกติยังไม่ใช่สืบทอดก็เลยปรับ damage ลดลง ส่วนจินอันนี้ก็ลดลงเหมือนกันนะครับ แข็งแกร่งอันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นเนาะ ยังไม่หมดนะครับ ก็มีอีกบานเลยนะครับ ถ้าอยากอ่านแบบละเอียดว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ ลองมาอ่านได้เลย ผมจะขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก โอเค มาส่วนของไอเทมนะครับ ก็มีการเพิ่มให้สามารถรับคอแซเซตอาวุธชุดมาเลทาคัน เจ็ด วันเข้ามาแล้วนะครับ จากกิจกรรมกล่องเซตอาวุธชุด เจ็ด วันเนาะ จากเดิมเนี่ยคือคอแซน่าจะยังไม่เข้า มันกดรับไม่ได้นะครับ กดรับได้แค่ของอาชีพอื่นอย่างเดียวเนาะ แล้วก็มีการปรับอาวุธเสริมนารุนิดหน่อย อันนี้ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญนะครับ อีกอย่างที่สำคัญก็คือมีการปรับลดน้ำหนักของไอเทม ห้า ชนิด ที่ต้องใช้ในการเสริมประสิทธิภาพอุปกรณ์นารุและทูบัลล่าครับ ให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตรต่อ หนึ่งพัน อัน โอ้โห อันนี้เรียกว่าดีมากๆเลยนะ เพราะจากเดิมเนี่ยหินนารุมันค่อนข้างหนักนะครับ แล้วเวลา <laughs> แจกมาเยอะๆเนี่ยมันหนักมากเลยครับ สุดท้ายคือต้องรีบบวกให้เสร็จแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับ เพราะว่ามันฝากคลังไม่ได้ด้วย อันนี้ก็มีลดอยู่หลายอย่างเลยนะครับ มีหินดำกาลเวลา หินฟอกนะครับ แร่ทูบัลล่า แล้วก็หินดำนารุทั้งอาวุธทั้งเกราะป้องกันเลย พูดง่ายๆก็คืออาจจะไม่ต้องโยนทิ้งแล้วล่ะ อันนี้ถ้าใครจะเก็บก็เก็บไว้ได้ มันไม่ค่อยหนักแล้ว ถ้าจะเก็บเนี่ยอาจจะแค่เปลืองช่องเนาะ หินดำนารุก็เปลืองช่องไปสองช่อง ถ้าคุณอยากจะเก็บไว้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเก็บนะครับ ถ้าบวกของนารุครบหมดแล้วเนี่ย เอาไปแลกทูบาร่าเสร็จแล้วเนี่ย ของนารุเนี่ยทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา มาในส่วนของ quest ความรู้อันนี้นิดนึงนะครับ มีการเปลี่ยนเงื่อนไขในการสำเร็จ quest ชนเผ่าทูโร่ที่ต่อต้านเนาะ ที่เป็นหนึ่งใน quest หลัก อันนี้เนี่ยถ้าก่อนเปลี่ยนนะครับ ผมจำได้ว่าคุณชายโฟรเซนเคยบอกผมเหมือนกัน <laughs> มันต้องไปตีทูโร่ที่ทรยศเนี่ยห้าสิบตัวนะครับ ตอนนี้เขาก็ปรับเป็นกำจัดแค่หนึ่งตัวก็พอแล้ว ก็เสร็จ quest ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าง่ายขึ้นเยอะนะครับมาในส่วนของ ยู ไอ อันนี้เนี่ยทีเด็ดของ ยู ไอ นะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้แล้วกัน ก็คือมีการปรับเปลี่ยนการออกแบบ ยู ไอ ที่แนะนำเมื่อแสดงการค้นหาเส้นทางขณะดำเนิน quest ในเซิร์ฟเวอร์เออร์เวียครับ ให้เข้ากับคอนเซปต์ของเซิร์ฟเวอร์เออร์เวีย อันนี้คือในกรณีที่ว่าคุณเข้ามาในเซิร์ฟเออร์เวียนะครับ อาณาเขตเออร์เวียเนาะ มันก็จะขึ้นเตือนด้วยว่า monster ที่อยู่ในช่วงเลเวล สิบห้ ห้าถึงสามสิบ ก็คือโซนเซเรนเดียเนี่ยในอาณาเขตเออร์เวียนั้นจะมีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับอาจจะดำเนิน quest อย่างยากลำบากถ้าต้องดำเนิน quest ที่เป็นการตีมอนในโซนนั้นนั่นเองแนะนำว่าคนที่จะมาเล่นเซิร์ฟเออร์เวียเนี่ยต้องมีเลเวลหกสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับพลังโจมตีสองร้อยหกสิบขึ้นไปแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยสามร้อยสิบขึ้นไปอันนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้ผู้เล่นใหม่ไม่หลงเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เออร์เวียได้ระดับหนึ่งนะครับหรือจริงๆถ้าสุดท้ายแล้วยังหลงไปตีมอนอีกเนี่ยก็จะพบว่าตายอย่างอนาถนะครับ <laughs> เออแต่ว่าช่วงการตายแรกๆเลเวลน้อยๆเนี่ยมันไม่เสียอะไรอยู่แล้วเนาะก็ไม่ซีเรียสนะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการแสดงเนื้อหาประกาศสมัครสมาชิกกิลด์นะครับเป็นคำแนะนำกิลด์ถ้าคุณได้จัดทำไว้เนาะในหน้าต่างรับสมัครสมาชิกกิลด์นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูในกิจกรรมกิลด์อีกทีแล้วกันมันมีกิจกรรมใหม่มาด้วยนะครับตรงนั้นน่าจะละเอียดกว่า ยู ไอ จริงๆก็มีปรับหลายอย่างอยู่นะครับถ้าใครสนใจอยากมาอ่านละเอียดก็ลองมาอ่านได้นะมีแนะนำด้วยนะครับอันนี้ทีม ยู ไอ ว่าเออเนี่ยปรับแบบธีมซีซั่นฤดูร้อนไหมเผื่อจะชอบนะครับก็ดูสวยงามมีผู้ดำนั่งชายหาดอยู่ด้วยนะครับก็แล้วแต่เนาะว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนได้หมดนะครับเอออันนี้ครับสำคัญมากๆแบ่งแยกข้อความจากระบบนะครับเพื่อสามารถเปิดและปิดข้อความที่ปรากฏเมื่อเสริมประสิทธิภาพสำเร็จและล้มเหลวแยกได้ต่างหากในการตั้งค่าสนทนาถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นชินแล้วว่าเวลาคุณจะปิดเสริมประสิทธิภาพนะครับคุณอาจจะต้องปิดระบบทั้งอันไปเลยนะครับ เออเพื่อให้มันไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณสามารถติ๊กเฉพาะเสริมประสิทธิภาพได้แล้วนะครับโอเคลงมาข้างล่างก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปกิจกรรมกันต่อเลยแล้วกันมาที่กิจกรรมแรกนะครับเลนิโอแห่งกลุ่มโจรสลัดปลาจอมจอมตามหาหัวหน้าอยู่อันนี้เนี่ยอยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะรายละเอียดไม่ยากเลยครับก็คือเลนิโอเนี่ยมันจะปรากฏตัวมาในพื้นที่ล่ามอนนะครับภายในระยะเวลากิจกรรมเนาะเวลาที่มันปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นข้อความด้วยครับว่าเลนิโอแห่งกลุ่มโจรสลัดปลาจอมจอมได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วทีนี้ถามว่ามันทำอะไรได้นะครับถ้าเราเข้าไปคุยนะครับเราจะได้รับผล buff การคุ้มครองของกลุ่มโจรสลัดปลาจอมๆนั่นเองอันนี้เนี่ยถ้าเป็นคอแซนะครับเวลาคุยมันจะได้ buff ค่าประสบการณ์ต่อสู้บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทักษะเนี่ยบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้าเป็นตัวละครอื่นที่ไม่ใช่คอแซนะครับมันจะได้ค่าประสบการณ์ทักษะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวไม่ได้ต่อสู้นะ buff ดังกล่าวนะครับมีระยะเวลาใช้งานหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับสามชั่วโมงนั่นเองแล้วก็เลนิโอเนี่ยจะหายไปสามสิบนาทีหลังปรากฏตัวนะครับอันนี้ก็จบกันไปมากิจกรรมที่สองนะครับแชร์รูปคอแซในโซเชียลมีเดียกันเถอะอันนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับอยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะรายละเอียดก็คือเราเนี่ยต้องไปแชร์ภาพคอแซที่ ซี เอ็ม เอ็น จี นะครับโพสต์ภายในระยะเวลากิจกรรมทีนี้เนี่ยเมื่อแชร์โพสต์นะครับจะต้องติดแฮชแท็กดังต่อไปนี้ด้วยจึงจะนับว่าเข้าร่วมนะครับจำเป็นเหมือนกันนะแฮชแท็กว่า Black Desert เนาะแล้วก็แฮชแท็กอาชีพใหม่แล้วก็แฮชแท็กคอแซนะครับนี่ก็แนะนำว่าก๊อปไปวางเลยก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องเสี่ยงว่าพิมพ์ผิดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเวลาเราจะแชร์นะครับเขาก็มีแปะรูปมาให้ดูอันนี้เนี่ยเป็นโพสต์ภาพคอแซที่ถ่ายโดย ซี เอ็ม เอ็น จี นะครับกดไปที่โพสต์เนาะเวลากดไปที่โพสต์เสร็จมันก็จะมีให้กดอย่างนี้ได้เลยนะครับสามารถกดแชร์ไป Twitter นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้อันนี้แล้วแต่เรา พอแชร์ไปเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเขียนเล่าเกี่ยวกับคอนเซปต์หรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับร่วมกับโพสต์ที่แชร์ด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสได้รับรางวัลดีเด่นด้วยนะทีนี้เนี่ยเวลาแชร์นะครับจริงๆมันมีสามวิธีด้วยกันสองอย่างก็คือ Facebook Twitter ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันมีปุ่มแชร์ให้กดได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าต้องตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับส่วน ไอ จี นะครับอันนี้เป็นอีกทางหนึ่งก็คือเราเนี่ยถ่ายรูป screenshot นะครับหรือว่าดาวน์โหลดรูปภาพที่ ซี เอ็ม มินจีเนี่ยโพสต์แล้วก็เอาไปแชร์ใน story หรือว่าแชร์ในโพสต์นะครับผมว่าน่าจะเป็นการแชร์ในโพสต์นะแชร์ story นี่เดี๋ยวมันจะหายนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะทีนี้เนี่ยโพสต์ก็อย่างที่ว่านะครับคือต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะไม่งั้นเนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวเขาไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับไม่นับว่าเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองแล้วก็ถ้าแฮชแท็กไม่ครบเนี่ยจะไม่นับว่าเข้าร่วมกิจกรรมนะครับทีนี้พอติดแฮชแท็กแล้วก็แชร์ลงบนโซเชียลมีเดียนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปแนบ ยู อาร์ แอล ที่เราไปแชร์เนี่ยคอมเมนต์ลงในโพสต์ที่ ซี เอ็ม มินจี โพสต์ภาพถ่ายคอแซด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรากดไปที่โพสต์ได้นะครับเราก็ต้องไปคอมเมนต์ด้วยว่าอ่ะเราแชร์ในเฟซใช่ไหมเราก็ไปกดดูรูปนั้นแล้วก็ก๊อปลิงก์ของเฟซอันนั้นเรามานะครับแล้วก็เอามาแปะรางวัลกิจกรรมนะครับถ้าเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลดีเด่นเนี่ยจะมีอยู่ห้าท่านด้วยกันเนาะจะคัดเลือกจากนักผจญภัยนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วเขียนเรื่องราวที่น่าสนใจลงไปด้วยนะครับถ้าใครอยากลุ้นชุดฟรีนะครับหกร้อยแปดสิบบาทฟรีนะครับเซตอาวุธชุดมาเลทาคันนะครับหนึ่งอันก็ต้องเขียนเรื่องราวให้มันน่าประทับใจหน่อยละเผื่อจะได้รางวัลดีเด่นนะครับลองดูเนาะส่วนอีกสามอันนะครับอันนี้ก็รางวัลซ้ำกับรางวัลเข้าร่วมเลยก็คือแพ็กเกจพรแห่งโอมูนะครับสามวันแล้วก็ยาเสน่ห์ลึกลับสองอันนะครับกล่องน้ำยาวิเศษระดับสูงหนึ่งอัน อ่ะจบไปนะครับกิจกรรมที่สองมากิจกรรมสุดท้ายกันละแคมเปญรับสมัครสมาชิกกิลด์นะครับอันนี้อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบแปดกรกฎาคมนะครับรายละเอียดแคมเปญเนี่ยก็คือกิลด์ที่สนใจนะครับอยากรับนักผจญภัยหน้าใหม่หรือว่านักผจญภัยที่จะกลับมาเป็นสมาชิกกิลด์เนี่ยสามารถไปเขียนคำแนะนำกิลด์นะครับเชิญชวนสมาชิกใหม่ได้ที่ ยู ไอ กิลด์นะครับตัว G แล้วก็แนะนำกิลด์ภายในเกมเลยนะครับอันนี้ทีนี้คนที่จะสามารถเขียนแนะนำกิลด์ได้เนี่ยก็ต้องมียศเป็นหัวหน้านะครับผู้ช่วยหรือไม่ก็รองหัวหน้าเนาะเคล็ดลับการเขียนแนะนำกิลด์อันนี้คงไม่ต้องพูดมากนะครับก็เขียนไปเถอะทำให้คนอยากเข้ามาร่วมกิลด์เราว่างั้นเถอะนะฮะเมื่อลงทะเบียนคำแนะนำกิลด์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลงประกาศรับสมัครสมาชิกกิลด์ตามวิธีการดังต่อไปนี้เลยนะครับคลิกที่ไอคอนประกาศรับสมัครสมาชิกกิลด์เนาะอันนี้นะครับหน้าต่างใหม่มันก็จะโผล่ขึ้นมาอันนี้ให้เราเลือกว่ากิลด์ของเราเนี่ยชอบทำอะไรนะครับแล้วก็ลงทะเบียนมันจะมีอยู่สี่หมวดด้วยกันนะครับก็คือเป็นกิลด์ต่อสู้ต่อสู้อันนี้น่าจะหมายถึง war นะชีวิตนะครับทำ life skill เดินเรือนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น trade เรือ <laughs> พวกนั้นนะครับแล้วก็ผจญภัยอันนี้คงเป็นตีมอนในทั่วๆไปเนาะพอเราลงทะเบียนเสร็จเนี่ยวิธีตรวจสอบว่ากิลด์ของเราลงทะเบียนสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยกดที่ ยู ไอ รับสมัครสมาชิกกิลด์นะครับแล้วก็รายการกิลด์เนาะกด refresh ได้นะครับถ้ายังไม่เห็นนะโอเคมาถึงขั้นที่สามนะครับเมื่อลงทะเบียนคำแนะนำกิลด์ประกาศรับสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราไปที่เว็บไซต์ทางการนะครับเข้าเว็บบอร์ดค้นหากิลด์ and เพื่อนนะครับแล้วก็รับสมัครสมาชิกกิลด์แล้วก็อัปโหลดโพสต์โปรโมทกิลด์ตามรูปแบบนี้ได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับอันนี้เขามีรูปบอกมาเลยนะว่าต้องเน้นตรงไหนบ้างนะครับเลือกหมวดนะครับ topic ต้องเป็นรับสมัครสมาชิกกิลด์แล้วก็หัวข้อนะครับอันนี้ใส่คำนำหน้าเนาะต้องมีวงเล็บว่าต้อนรับด้วยนะครับนำหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นกิลด์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ รับนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับได้หมดเลยในเนื้อหาของโพสต์เนี่ยก็จะต้องมีการแนบรูป screenshot หน้าคำแนะนำกิลด์ภายในเกมนะครับแคปจากในเกมมาแปะด้วยนะทีนี้เนี่ยคุณจะ เพิ่มอะไรเข้าไปด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่หรือว่าจะเอาแค่ screenshot มาแปะก็แล้วแต่เลยนะครับเงื่อนไขการโพสต์นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับใส่คำนำหน้าหัวข้อโพสต์ว่าวงเล็บต้อนรับจำเป็นนะแล้วก็แนบรูป screenshot หน้า ยู ไอ แนะนำกิลด์อันนี้ก็คือแคปมาจากเกมที่ผมบอกนั่นเองเขียนแนะนำกิลด์ที่ตนเองสังกัดอยู่นะครับเพื่อช่วยนักผจญภัยหน้าใหม่หรือว่านักผจญภัยที่กลับมาในการเลือกกิลด์อันนี้เนี่ยเขียนหรือไม่เขียนแล้วแต่เรานะครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือสำหรับกิลด์นะครับที่ได้รับคัดเลือกจากแคมเปญเนี่ยจะได้เป็นกิลด์เติบโตนะครับและจะได้รับสิทธิพิเศษด้วยนะครับทีนี้มาดูกันก่อนว่ากิลด์เติบโตเนี่ยเขาบอกว่าจะได้รับสูงสุดนะครับยี่สิบกิลด์สิทธิพิเศษที่จะได้ก็คือจะสลับขึ้นที่ด้านบนของหน้ารับสมัครสมาชิกกิลด์นะครับทีละสามกิลด์เนาะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองในกรณีที่ว่ากิลด์คุณได้รับเลือกเป็นกิลด์เติบโตนะครับถ้าไม่มีการรับนักผจญภัยหน้าใหม่หรือว่านักผจญภัยที่กลับมาเข้ากิลด์เลยเนี่ยไม่มีการทำกิจกรรมภายในสองอาทิตย์หลังจากได้รับเลือกนะครับกิลด์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะถูกยกเว้นจากการได้รับสิทธิพิเศษนะครับก็คือโดนคัดออกนั่นเองนะครับบ้าน เอ เอฟ นะฮะมีตารางย้ำเตือนมาให้ด้วยนะครับว่ากรุณาทำสิ่งนี้นะหากได้รับเลือกให้เป็นกิลด์เติบโตนะครับต้อนรับนักผจญภัยหน้าใหม่นะครับร่วมปาร์ตี้คอนเทนต์กิลด์กับเหล่านักผจญภัยหน้าใหม่นะครับเข้าร่วมสนามรบแดงนะครับสงครามฐานด้วยกันหากทำพฤติกรรมที่ละเมิดนโยบายนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับถ้าละเมิดนโยบายนะครับหรือข้อตกลงในการทำกิจกรรมเนี่ยอาจจะถูกระงับสิทธิ์การเป็นกิลด์เติบโตได้ในภายหลังนะอ่ะลงมาข้างล่างนะครับอันนี้เป็นทิปสำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่หรือว่านักผจญภัยที่เพิ่งกลับมาสามารถสมัครเข้าร่วมกิลด์ได้ตามวิธีการนี้เลยนะครับกดคีย์ลัดตัว G นะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างรับสมัครสมาชิกกิลด์นะครับอันนี้กดได้เฉพาะคนที่ไม่มีกิลด์อยู่เท่านั้นนะคือถ้าคนที่มีกิลด์อยู่เวลากด G มันก็จะเป็นข้อมูลกิลด์ของเราเนาะค้นหากิลด์นะครับที่เหมาะสมกับอุปนิสัยการเล่นของท่านนะครับได้จากหมวดหมู่กิลด์ด้านบนเลยนะครับมีอยู่สี่หมวดด้วยกันนะครับย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งต่อสู้นะครับชีวิตเดินเรือแล้วก็ผจญภัยเนาะเลือกได้แล้วนะครับกดสมัครเข้าร่วมกิลด์ที่ท่านต้องการแค่นั้นเองนะครับมันก็มีสิทธิพิเศษนะครับเวลาเข้ากิลด์มีหลายอย่างเลยนะครับทักษะกิลด์นะครับที่จะเพิ่มประสิทธิภาพมากมายเลยนะครับมีสงครามฐานสงครามครอบครองนะครับให้เข้าร่วมมีบอสกิลด์ด้วยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือได้สนุกกับ Black Desert ร่วมกับนักผจญภัยมากมายโอเคสำหรับ patch ในวันนี้นะครับน่าจะจบลงประมาณนี้สำคัญจริงๆก็คือเรื่องพวกแก้บั๊กนั่นแหละเซิร์ฟซีซั่นนะครับแล้วก็คอแสเนาะใครที่ยังมีปัญหาอยู่อาจจะคอมเมนต์ไว้ได้นะครับหรือว่าส่งไปหา support ได้เลยนะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับขอบคุณสำหรับทุก like ทุก share ทุกคอมเมนต์เลยนะครับทุกยอดวิวด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ